สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ BARSSD นะครับ ใครที่ยังไม่เคยติดตามช่องของเรานะครับ ของเราเนี่ยจะมีหลายคอนเทนต์นะครับ แต่วันนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับท่าในตำนาน ท่า Legend นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นท่า Legend ในวงการ street workout นะครับ ซึ่งผมยกให้เลยว่าท่าแต่ละท่านี่โคตรยากครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมเกี่ยวกับท่าต่างๆนะครับ ทั้ง dynamic และ static ย้อนกลับไปชมได้ย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ ก็มาดูกันครับว่าท่า Legend เนี่ยที่ผมยกมามีทั้งหมด เจ็ด ท่านะครับ จะมีท่าอะไรบ้างครับ ไปชมกันเลยโอเค มาเริ่มกันที่ท่าแรกครับ ท่าแรกที่ Legend ยกให้คือ One Arm Handstand ครับ One Arm Handstand เนี่ย มันจะใช้เรื่อง balance แล้วก็ความแข็งแรงครับ ถ้าใครเคยทำเนี่ย ผมว่าแม่งโคตรหัวเสียกับการเลี้ยง balance ครับ แล้วก็ความหนักของการทิ้งแรงไปที่หัวไหล่นะครับ โห สุดๆเลย ผมยกให้เป็นหนึ่งใน Legend นะครับ หนึ่งท่าต่อไปครับ อันดับที่สอง Legend ตัวต่อไปก็คือ Two Finger Planche นะครับ ไม่ว่าจะเป็น planche อะไรครับ ขอแค่ Two Finger ก็พอครับ สองนิ้วเท่านั้น ผมว่าแม่งโคตรเจ็บเลย แล้วก็โคตรยากเลยนะครับ ถ้าใครนิ้วไม่แข็งนี่คือทำไม่ได้ครับ ก็เป็นต้องเป็นท่าในตำนานแน่ๆนะครับ ยกให้ไปเลยครับ ท่านี้ใช้ความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ยังต้องใช้ความเจ็บปวดเข้าแลกนะครับ โอ้โห ฝึกกันในนิ้วเป็นแข็งยิ่งกว่าเหล็กนะครับ สุดๆกันไปเลย ยกให้จัดไป Legend นี่ครับ บางคนนะครับ advance ครับ มี push up ด้วย คือมึงยังค้างไม่พออีกเหรอ มึงยังจะมา push up โชว์อีก โอ้ ของจริงจริงๆครับ แหม คนเราครับ คือมันข้ามขีดของมนุษย์ไปแล้วครับ นี่มันอยู่ดาวอังคารครับ อันดับสามครับ ท่าต่อไปนะครับ จะเป็นท่าอะไรนะครับ ผมยกให้ Legend Victorian ครับ Victorian นะครับ เราจะแยกออกไปได้หลายแบบครับ บาร์คู่ห่วง บาร์เดี่ยวได้หมดครับ คือ Victorian นี่ก็คืออารมณ์เหมือน front lever ครับ แต่มันไม่ใช่ครับ มันจะหนักกว่าหลายเท่าเลยครับ ตัวท่านี้ก็คือโดนทั้งตัวนะครับ คือตัวปีกของเราเนี่ย คือจะทำงานหนัก ในช่วงหลังช่วงปีกเนี่ย เราจะทำงานหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเล่นกับห่วงเล่นกับบาร์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ คุณต้องมีแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็คือผมว่าหลังเนี่ยทำงานหนักมากนะครับ ส่วนหลังนะครับ เพราะว่าผมเคยฝึกแล้วมันจะปวดช่วงหลังช่วงแกนกลางเนี่ย เยอะที่สุดนะครับ บางคนนะครับ advance ไปจนถึงเหมือน reverse planche ไปแล้วครับ เป็น Victorian แบบ โอ้โห เกิดจะเป็น planche หน้าหน้าหงายอ่ะ นี่อ่ะ reverse planche นะครับ แบบนี้ครับ ก็คืออยู่ในอยู่ในโหมด Victorian นะครับ ท่าต่อไปท่าที่สี่ครับ เป็น legend ในตำนาน ที่ชื่อว่า Finger Hefesto ซึ่งท่านี้ครับ จะใช้นิ้วเดียวนะครับ งัดเป็นท่า Hefesto ขึ้นไป ซึ่ง Hefesto ธรรมดานี่ก็ยากอยู่แล้วนะครับ แต่นี่คือใช้นิ้วนะครับ ในการงัดตัวเองขึ้นไป ดันตัวเองขึ้นไปนะครับ เป็นท่า legend ที่ผม ยกให้เลยครับ แล้วก็ผมเห็นน้อยคนนะครับ ที่จะใช้ท่านี้นะครับ ในการแข่ง อ่า สุดๆไปเลย เอาไปเป็น legend ในตำนาน คนเราก็สรรหาท่าแต่ละท่านะครับ มาอัปเดตอัปเกรดตัวเองนะครับ แหมคนเราคิดได้อย่างไร ต่อไปอันดับ ห้า ท่า legend ในตำนานที่ชื่อว่า Maltese Planche ครับ Maltese Planche เนี่ย อารมณ์เหมือน Full Planche แต่ว่าการเป็น Maltese ได้เนี่ย คือมือจะต้องห่างจากช่วงแกนกลางลำตัวออกไปนะครับ ออกไปอารมณ์เหมือนเครื่องบินเลย กลางปีกเลย นะครับ ตรงนี้ แต่ยังไม่กลางสุดนะ ก็คืออยู่ลงมาเนี่ย อยู่ช่วงเอว ช่วงเอว การทำ Maltese ได้เนี่ย ซึ่ง เป็นอะไรที่ต้องทำ full planche ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะมาเป็นอัปเกรดมาเป็น Maltese ซึ่งตัว Maltese เนี่ย เราเห็นได้หลายๆ กลุ่มหลายๆ คนเลยที่ทำได้นะครับ ซึ่งเป็นท่าในตำนานที่ คนทำเยอะที่สุดแล้วที่ผมเห็นมา ยกให้เป็นอันดับ ห้า ครับ ต่อด้วยอันดับรองสุดท้าย ก็คือ legend ในตำนานท่า One Arm Planche ครับ One Arm Planche นี่คือแบบโคตรสุด โคตรสุดของโคตรสุด เพราะว่า ใช้ทั้งหัวไหล่ท่อนเดียวนะครับ อารมณ์เหมือน handstand นะครับ แต่มันไม่ใช่ครับ handstand เนี่ย จะเป็นการแนวดิ่งนะครับ จะเป็นการทิ้ง ทิ้งแรงของเราไปแนวดิ่ง แต่นี้ครับ One Arm Planche เนี่ยจะเป็น เป็น planche เลยก็คือแนวแนวราบนะครับ ดูครับแกนกลางอาจจะทิ้งไปในแนวราบ พอทิ้งไปในแนวราบเนี่ยมันจะหนักกว่าแนวดิ่งแน่นอนครับ เพราะว่าแรง G เนี่ยจะไปกดทุกส่วนของร่างกายแน่นอนที่เป็นแนวราบ ซึ่ง One Arm Planche ต้องฝึกฝน อย่างหนักหน่วงนะครับกว่าจะได้มาครับดูสั่น ถึงกับต้องสั่นนะครับลาโรซ่านะครับโหดจริงๆ ดูครับ ของจริง ต่างประเทศเนี่ยครับทำกันได้หลายคนมากนะครับ ตั้งแต่ดังๆเลยก็ลาโรซ่า ดาเนียล นะครับวิกตอรี่มิวนิกสไตล์ครบ ในไทยก็ ก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่ที่ผมพอเห็นอยู่บ้างนะแต่ฝั่ง BARSSD ครับ ยังทำไม่ได้สักคนนะครับ One Arm Planche เนี่ยครับ ก็รอกันต่อไปฝึกฝนกันต่อไป สักวันคงต้องมีของเป็นของเราครับ ท่าสุดท้ายก็คือ ชื่อท่าว่า vertical plank ครับ vertical plank นี่ต้องใช้ความสามารถแกนกลางลำตัวสุดๆ ที่เรียกว่า vertical เพราะว่ามือครับ จะทำเป็นแนวตั้งครับ ตัวไม้อะครับ จะทำเป็นแนวตั้งกับมือครับ พอเป็นแนวตั้งเนี่ยความยากก็คือทวีคูณครับ ก็เหมือนบินบนเครื่องบินนะครับ แต่ค้างไว้ได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความฝึกของคุณแล้วครับ เอาละก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด ท่า Legend นะครับลำดับนี่ก็คือผมเรียงแบบ ไม่ได้เรียงแล้วกันนะครับ ก็คือ ไล่ไปเรื่อยๆถึง เจ็ด ท่าครับที่ผมยกมาเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีครบหมดแล้วครับสำหรับท่า Legend Dynamic Static นะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ติดตาม Subscribe เอาให้หมดเลยครับ ทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม